ฟาร์มหินแดงครับวันนี้มาฟาร์มแร่ครับ เน้นฟาร์มแร่นะครับ เที่ยวที่แล้วเรามาตั้งใจว่าจะมาฟาร์มแร่เจอดันครับ ก็เลยฟาร์มแร่ได้ไม่มากนะฮะแล้วตอนนี้แร่ก็หมดแล้ว วันนี้เราจะฟาร์มแร่เยอะๆเลยนะครับ ฟาร์มแร่ก่อนแล้วค่อย loot ของนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเผลอ loot ของก่อนทุกทีนะฮะ แล้วเราก็ต้องเก็บหินเก็บไม้ไปด้วยเนาะ ผมว่าผมเฉาะอ่าโอเค มีสุนัขครับ อ๋อ สุนัขป่า โอเค ไม่เป็นไร ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ อ่า ไปมา เป็นอะไรที่โหด อ้าว เจอดันอีกแล้ว โอ้ ไม่ได้ฟาร์มแรกอีกแล้ว เรา ยังไงดีเนี่ย เก็บหิน เก็บหินไว้หน่อย เก็บหินไว้หน่อย นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็คงต้อง ลงดันก่อน ขอลงดันก่อน เพราะว่าดันมันเผื่อบางทีมันมีของดีกว่านะครับ แล้วก็เคลียร์ ช่องเก็บของไว้นะครับ เคลียร์ช่องเก็บของไว้เยอะๆ โอเค ดิ่ง ดิ่งไปดันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเนี่ยเราก็ไปรูทของมาระหว่างทางอยู่แล้วนะฮะ โอเค ไม่รู้ว่าจะลงได้ไหมดูก่อน ดูดัน อ๋อ ดันเป็นแฮกเกอร์ด้วย อุ้ยดันแฮกเกอร์ ดันยากชิบ บอกเลย เป็นดันยากครับ ดีไม่ดีเราลงไปปุ๊บเราขึ้นมาเลย <laughs> เราอาจจะไม่ได้ นะฮะ เราอาจจะไม่ ฟาร์ม อ่า เราอาจจะไม่ฟาร์ม จริงๆเศษเหล็กไม่ต้องก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาฟาร์มแร่อยู่แล้ว นะครับ เราอาจจะไม่ฟาร์ม เอ้ย เราอาจจะฟาร์มครับ แต่เราอาจจะไม่ได้เคลียร์ดันนะฮะ เพราะว่านี่ไงมันแจกปืนมาให้ด้วย โอ้โห การันตีว่ามันโหดครับ การันตีว่ามันโหดครับ เราอาจจะเอาแค่ปืนครับ เพราะเคยแล้วนะครับ เพราะว่าลงไปนี่คือแบบ อุ้ยของดีใช้ได้ ของดีแบบสุดๆอะ แต่แบบเราอยู่ไม่ได้อะครับ เพราะว่ามันเป็นดันโหดมาก นะฮะ เราจะไปเอากล่องอีกกล่องหนึ่งฝั่งนู้นจะไปยังไงนี่ โอเค นะมากัน โอ้โห โอ้โห เป็นคนฮิตคู่กัน แม่ มันให้ประแจให้ปืนมานี่ถือว่าสุดจัดจริงๆนะฮะ อ่ะ อ่ะ ไม่ได้อีก ฝั่งนี้ อ่ะ มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว กูตามทันด้วย <laughs> ตั้งใจว่าจะใส่ปืนครับ แต่เรารู้สึกว่าเออเราวิ่งตามทันอ่ะ อ่าเห็นไหม มันอยู่นี่เองนะครับ สารพัดไม้สารพัดมีดนะครับ แต่อย่างที่บอกครับเราคงไม่ได้รู้นะฮะเพราะว่า ดันมันเป็นดันแฮกเกอร์ดันยากนะครับ ขอดูก่อนว่าได้อะไรโอเคหารป่องแค่นี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลงไปเลย แล้วเดี๋ยวจะรู้กันครับว่ามันเป็นดันยากจริงๆนะครับ ต้องปืนคู่เท่านั้นนะฮะถึงจะอยู่ได้ ติ้ง มันเป็นดันโหด โหดกว่าบอสดันบอสนั่นอีกนะฮะที่ครั้งนั้นที่เราเจอบอสถึงห้าตัว มันจะเป็นแบบ wave wave ซอมบี้อะฮะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งมาอีกสักพักหนึ่งมาอีก เราอยู่ไม่ได้จริงๆอยู่แล้วมีตายนะฮะ แต่ถ้าเรา loot ของอะไรได้ก็จะรีบ loot นะฮะนี่ไงว่าแล้ว มันเป็นดันแบบนี้จริงๆด้วยนะครับ แล้วดูครับโอ้โห บอกเลยว่ายาก ยาก อย่างที่บอกครับเราคงไม่ได้อยู่นานนะฮะเพราะว่าเราคง รีบลงรีบไปนะฮะ อุ้ย มีดันอีก อ่าน่าน่า อย่างที่บอกครับเราคงอยู่ไม่ได้นานครับ เราก็รีบรู้ตรงเนี้ยฮะแล้วก็ไปเลยซอมบี้เยอะครับแล้วก็แบบเยอะมากเยอะสุดๆเราคงได้แค่นี้แหละฮะ ความเพราะว่าเรามันยังกากอยู่แล้วแบบเราไม่ได้คิดว่าจะมาเจอดันแบบนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู มันจะมีแบบซอมบี้แบบเดินลาดตระเวนด้วยนะ ห้องเยอะมาก ห้องแต่ละห้องนี่คือมีของดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่แบบ คือยากอะยากมากอะ ของแต่ละอย่าง อ่ะเราลองเล่นให้ดูก็ได้ลองเล่นให้ดูเราไม่ห่วงปืนอยู่แล้วยังไงเราหาปืนได้ เดี๋ยวเราจะใช้ปืนเคลียร์เลยนะฮะ ใช้ปืนเคลียร์เลย แล้วมันจะมาเป็น wave wave นะฮะ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่า ย่องมาแล้ว น่ะมาแล้วเห็นไหมครับ กรูมาเลย กูมาเลยนะกูมาเลยนะอื้อหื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 อ เนี่ยครับ มันจะมาเป็นเวฟเลยนะฮะ พอเรามาปุ๊บ มันก็จะมาอีก รีบรูทครับ รีบรูท คือเนี่ยพยาบาลเราจะหมดไวนะฮะ โอ้โห ของ ของ นี่คือของเหรอ เอาละ เดี๋ยวยิงพวกซอมบี้ลาดตระเวนนะฮะ ให้หมด อ่า ขอกินนี่ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันก็จะมาอีกครับ เพราะว่ามันเป็น มันมาเป็นเว็บเว็บ ยังไงปืนเราแตกแน่นอนอันนี้นะฮะ โอเค เราก็เก็บศพซอมบี้นะฮะ ยาก ยอมรับเลยครับ ยอมรับเลยครับว่ายาก ยากแบบสุดๆ เรารีบรูท เรารีบรูท ดูสิ ได้อะไร โอ้ย มีน้ำมัน มีทองแดงครับ โอเค ในระดับหนึ่งเห็นไหม ทองแดงมีตั้งสาม แต่อันนี้ต้องใช้ที่ขุดแร่ครับ ต้องใช้ที่ขุดแร่ไหมดูสิ เราไม่รู้ อ่ะ ลอง ลองดู ลองดูครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเคลียร์ช่องก่อน เผื่อได้แร่บ็อกไซด์หรือได้แร่อะไรสักอย่างนะฮะ ที่ โอ้ แต่ละอย่างเรา ต้องการทั้งนั้นเลย อ่า อ่า โยนชิ้นกลางทิ้งครับ ขอกินอาหารให้เต็มก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ จะมีอีกไหมนะฮะ ได้แค่แร่เหล็กครับ โอ้โห รีบไปแล้ว ผมไม่อยู่แล้วนะครับ ขอบอกก่อน ไม่ขออยู่แล้ว เพราะว่ามันยากนะฮะ อันนี้เป็นดันที่แบบต้องห้ามเลย คือถ้าของไม่พร้อมจริงอ่ะ ยากนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปฟาร์มข้างบนตอนดีกว่านะครับ เราเสียปืนไปกระบอกหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร มันคือประสบการณ์ชีวิตนะครับ โอเค เรามีช่องสามช่องในการฟาร์ม และเราก็ปวดฉี่อีกแล้ว เป็นการกระทำที่ห้ามเอานำไปเป็นแบบอย่างนะครับ โอเค เอาหาทางออกไม่เจอ เดี๋ยวเราจะเอา ไม้กับหิน เนาะ คิดว่าพอไหม สำหรับนี้นะครับ อ่าคิดว่าไม่พอ ขอค่าเพิ่มสักอันนะ ค่าเพิ่มอีกสักอัน พอละนะ สองอันก็ได้ น่าจะพอแหละ โอเค ที่เหลือเราก็ไว้นี่ครับ ไป ฟาร์มของเราต่อดีกว่า นะครับ ฟาร์มแร่ไป นี่แน่ บอกฟาร์มแร่แต่กูตีกวาง <laughs> ฟาร์มไป เอาหมด map ครับ เอาหมด map ไปไกลๆเลยน้องไก่ เราไม่ยุ่งนะ เราไม่ชอบนะ พยาบาลเราเหลือสิบอะแป๊บเดียวเห็นไหม อ่าเราได้บล็อกทรายแล้วครับ แต่เรามาที่นี่เราเน้นแร่เหล็กครับ ตอนนี้เราเน้นแร่เหล็ก กวาง กวาง น้องกวาง <laughs> หวังว่าเราคงไม่เจอเจ้ายักษ์นะครับ เราเสียวเหมือนกันในระดับหนึ่งว่าจะเจอเจ้ายักษ์ อุ้ย
กินชีสเค้กทุกวันเนี่ย โลจิกหมด
น่าแตกไปหนึ่ง โอเค เราต้องเคลียร์เจ้าตัวใหญ่ก่อนนะครับ
แล้วนี่
อือหืออือหือ โอ้ย ตัวเรามีกลิ่นแล้ว อือหือ อ้าว เลือดไม่เต็มมา ไปโดนใครตีมาจ๊ะ อือหือ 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 ตัวเราเริ่มมีกลิ่นแล้วครับ โดนอ้วกใส่ การ์ดเอฟอีกแล้ว ขอค่าพยาบาลก่อนนะครับ ตอนนี้เราไม่ไว้วางใจในสถานการณ์ใดๆนะครับ คุณได้ต่อครับ ลืมลืมลืม ถือปืนไว้หน่อยนะฮะ ถือปืนไว้นิดนึง ไอ้ข้างๆนี่ไก่แน่นอน ฟังจากเสียงแล้วนะฮะ ไปไกลๆเลย ไปด้วยไอ้เจ้าหมาป่า รำคาญเสียงมันจริงๆ เริ่มมีกลิ่นแล้ว เดี๋ยวซอมบี้จะเริ่มได้กลิ่นเรานะฮะ skill การย่องเราจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว น้องกวาง น้องกวางเราขอนะ เหมือนมีคนตายใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ อาหาร เนี่ยไอตัวนี้มันจะได้กลิ่นเราไกลจากระยะไกลเลย
แมวสี
โอเค ตัวอะไรหมาป่าแมว อ่าเราภารกิจของเราต่อนะครับ ขุดแร่อุ้ยโอ้โหไม่ทันอุ้ยอื้อหือ อื้อหืออื้อหือ บอกเลยอันตรายครับอันตราย เรากินอาหารป๋องดีกว่า นะครับ เราจะได้มีพื้นที่ในการฟาร์ม เอียดเบรกเอียดเลยครับตัวอะไรเนี่ย ซอมบี้กัดเร็ว ซอมบี้กัดเร็ว อืม ชอบชอบหมาป่าซอมบี้เนี่ย ได้ทั้งหนังทั้งเนื้อนะครับได้แน่ๆเชือกเรามีเยอะแล้วเนาะสองกอง
ที่
กองกว่าแล้ว
ตกไปเลย
โอเค กินอาหารป๋องแล้วต้องลบ เศษกระป๋องทิ้งนิดนึงนะฮะ มันจะเกะกะหน่อย
ไปกินข้าวกันเลยนะหมวยพี่หมูไม่อยู่นะ ห้าสิบ
เครื่องชำแร่ชำรุดอีกแล้วนะครับ
สี่ สองห้า
โอเค เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวที่นั่งแป๊บ อุ้ยลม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  เราติดลมแล้วนะครับ อ่าเราเจอศพคนแล้ว ศพไอ้ตรงเมื่อกี้แหละเนาะ ดูซิว่ามัน ฟาร์มอะไรได้แล้วมั่งหื อะไรเนี่ย พบเจอแต่ความว่างเปล่าอ่ะมีศพคนหนึ่ง
ข้าวหมู
อันนี้ศพที่เราตีปะหรือว่าไง อันนี้สิศพที่เรายิงตาย
บอกเอาจุดเลย
คือมันมีแร่ตรงนั้นอีกไม่ใช่เหรอ
โอ้ตีซื้อหมูปิ้งไว้ดิ อ่ะ
สี่ไม้
โอ้มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่เดี๋ยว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 
ไม่ยอม
ขอย้อนกลับมาตรงขุดตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะพลาดเดี๋ยวมันจะพลาด เหลือกี่อันเนี่ย น่าจะพอมั้งเนี่ย
กินขนมจีนไม่เอา ไม่เอานะ ไม่กิน
โอเค เราไปหัวตัวใหญ่กัน ตัวใหญ่เป็นบางทางเรา
ฟัง
เรียบร้อยเราก็จะได้พื้นที่ในการฟาร์มเพิ่มนะฮะ
หมดกินหมู ปิ้ง
ซึ่งเราคิดว่าน่าจะ
ข้าวไม่เหลือ
มีเหลือสบาย แน่เห็นไหมว่าและต้องมีขอบขอบอยู่ ฟาร์มแร่เหล็กอย่างสบายอกสบายใจครับ แต่เราก็ไม่ ปล่อยไม่ไว้วางใจสถานการณ์นะครับ โอ้ เราเรียกของก่อนอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเราจะได้สักกี่กองนะฮะ ได้ประมาณแปดกองเนาะถ้าเราได้หมด ถ้าเราฟาร์มแร่เหล็กได้หมด และไอ้กรอบนี่เราอาจจะไม่พอ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ดูก่อนดูก่อน กินน้ำเปล่า ช่วยให้ลดไอได้
เออ ชอบไอเลย
เฮ้ยเหลืออันเดียวแล้วอันเดียวไม่พอแน่นอน เดี๋ยวต้องไปทำ แต่เราเก็บไม้เก็บหินไปแล้วนะฮะไว้ตรงไหน ทำมาห้าอัน แต่จริงๆมันเหมือนสี่อันแหละ เพราะมันมีลดลดอยู่
ไปสองลูก
ผมนี่เบรกเอียดเลย ดูหน่อยสิเชือกเหรอเชือกไป หมดยังเนาะ ตัวอะไรตัวนั้น
ที่เป็นขวด
โอ้นาฬิกาแมว
อ๋อเป็นกระป๋อง
ตัว เอามาป่ามาป่ามาป่ามันได้กลิ่นเราดีอยู่แล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะซ่อนกลิ่นตัวเราได้นะฮะ เอ้ยอย่าบอกนะหมดแล้วพูดเป็นเล่นนะ เออนี่ไงก้อนหนึ่ง
ร้อนไม่ได้
ดึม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 พวกก็จะแตก
มันเป็นความเย็น
ขุดได้ไหมไม่น่าได้ว่ะต้องเคลียร์ก่อน ไหนๆก็ต้องเคลียร์แล้วนะครับ
อืม
อืม ได้อะไรได้เศษผ้าโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้ได้
เอาอะไรเหรอ อ๋อ
เอา กรัม โอเคขาดอีกสามกองสี่กองนะฮะ น่าจะโอเคละ แบบนี้ถือว่าเป็นแมปใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งเนาะ เราจำเป็นต้องใช้พื้นที่อ่าเวรกรรม สาม สามโอเค น่าจะพอนะครับในการทำ ฆ่าไปอ่า โอเคครับ หิวน้ำไหมหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำอืมกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย ขุดแร่ใช้เหงื่อเยอะใช้แรงงานเยอะครับ แต่ว่าเรามาแมปแดงนี่ถ้า ขุดคนเดียวน่าจะได้ประมาณแปดกองนะฮะแร่เหล็ก นะข้างหน้ามีสีแดงตัวนึง โอเค นะครับเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ในการได้แร่เพิ่มด้วยนะฮะในแต่ละครั้ง มันอยู่ที่ skill เรานะฮะ ครบรอบหรือยังเราไม่รู้นะครับ แต่ขอหวดหมาป่าข้างก่อน ดูสิครบรอบไหมครบรอบไหมครบรอบยัง อ่าผมคิดว่าน่าจะครบรอบแล้วนะครับเพราะจำหมาป่าติดเชื้อเมื่อกี้ได้ โอเคเราวิ่งตัดเฉียงเลย ตัดตรงแบบแนวนอนเลยนะฮะ วิ่งเข้าสู่ศูนย์กลาง ของบ้าน อ่าโอเคเรามีบ้านเป็นรัศมีในการเทียบเคียงนะฮะ ลองวิ่งรอบบ้านดู อ่ามีไหมมีไหมมีไหม แถวเนี้ยแถวเนี้ยน่าจะมีนะไม่มีไม่มี อ่า ตอนนี้คือมีแต่พวกนี้แหละหมาป่า ไม่มีไม่มีไม่มี จะล่าดีไหม เอาเนื้อ เนื้อเราเยอะแล้วไม่เป็นไร ไม่รีบไม่รีบ ไม่มีนะครับคือตอนนี้เราไม่มีแล้ว เราก็จะวิ่งตัดเฉียงต่อไป ไปที่มุมบ้าน เอ๊ะหรือว่าเราจะเอาอย่างอื่นไปดีอย่างเศษเหล็กงี้เออ นะไหนๆก็ไหนๆมันมีเศษเหล็กแจกอยู่แล้วแล้วก็เอาเศษเหล็กไปเออ เอาสิ ซับซ้อนซับซ้อน ขอเศษเหล็กไปขอเศษเหล็กไปอ่า เออโอเคหมด หมดแล้ว วิ่งติดวิ่งติด ไม่ใช่พอวิ่งเฉียงออกไปเจอแร่เหล็กนะช็อกเลย โอเคน่าจะหมดแล้วครับ ไม่เจอแล้วโอ้โห เราฟาร์มได้เกือบแปดกองเนี่ย สุดๆครับสุดๆ ตัดคลิปครับ